สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับช่องบ้านหาด คือเก่าครับ พามาเกี่ยไก่ ให้อาหารไก่ หลังจากเลิกงานมาแล้วครับ ยามมื้อแลงเตรียมค่ำจักหน่อยห้าโมงกว่าๆนี่ล่ะ เลิกการเลิกงานมาเราก็มา มาให้อาหารไก่ครับ อาหารของเราก็ห้ำ เราจะให้ห้ำเป็นหลักเนาะครับ ก็มันหาง่าย หานำตามโรงสีนำแถวแถวบ้านนี่แหละครับ ช่วงนี้ห้ำก็หลายอยู่ครับ ส่วนมากไก่ใหญ่บ่ค่อยมีดอกครับ ไก่มีแต่ไก่วัยรุ่น รุ่น ไก่น้อยแหน่ ไก่วัยรุ่นที่ ประมาณโลหนึ่งนี่แหละครับ รุ่นใหญ่ขึ้นมายังบ่ทันได้มีครับ เราก็เลี้ยงปล่อยไปตามธรรมชาติ เกี่ยข้าวยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ ช่วงนี้หลังเลิกงานมาเราก็ให้ข้าวอาหารไก่ครับ ซึ่งไก่ของ ซุ้มของฟาร์มเราก็มีแต่ไก่ พม่าทั้งนั้นครับ เป็นไก่พม่าครับ ช่วงนี้ก็เริ่มผลิตไก่ เพราะว่าไก่มันจะ หมดแล้วครับ ก็เลยได้ผลิตไก่ มีไก่แม่พันธุ์อยู่ เกือบสิบตัวครับซุมไก่แม่พันธุ์ คาดว่าพุ่นนะครับ หลังปีใหม่แล้วอาจจะมีไก่หลายกว่านี้อยู่ครับ เอาละครับจากนี้จะพาไปเบิ่งต่อนะครับเนาะ ต่อห้างครับ หลังจากนี้ไป สิพาไปเบิ่งต่อ ต่ออยู่หลังบ้านข้างบ้านนะครับมันห่างนั่น เดี๋ยวตอนนี้เราเบิ่งไก่ก่อน ออกจากไก่เข้าไปเขาจะพาไปเบิ่งต่อ ช่วงนี้เป็นยามมื้อเช้าครับนี่ครับ นี่เป็นยามมื้อเช้า เช้าก่อนจะไปเฮ็ดงานนี่นี่ครับนี่ ก่อนไปเฮ็ดงานเกลี่ยไก่ ไปครับ ไปเบิ่งต่อกันเลยครับ นี่ครับต่อห้าง ต่อข้างบ้านเริ่มห้างแล้ว บ่มีแม่จักโต ว่าจะเอาลงมาเฮ็ด แนวประดับแขวนบ้านว่าซั่นก็เฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะมันติดอยู่กับ ง่าไม้ง่าบักใหญ่ เอามาบ่ได้เอาบ่ได้ก็เลยสิปล่อยให้มันร้างอยู่นี่ล่ะ แม่มันออกมาตายเต็มนำพื้น ก่อนมันสิร้างมันก็ออกมา แม่มันออกมาบินออกมา เต็มพื้นอยู่ ห้างบักใหญ่เด้ครับนี่บ่แม่นห้างน้อยๆเดะนี่พุ่น ต่อห้างใหญ่ เอาละครับสำหรับคลิปนี้คงเหลือไว้เท่านี้ครับ โอกาสหน้านะครับ มีหยังก็สิมาให้เบิ่งอีกครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ